ว่า ชีวิตเนี้ย จะไม่กินน้ำกระดูกพรุนเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยยกมือ
ไม่แน่ใจ
<laughs> สามหนุ่มเสร็จแน่ เพราะถ้าเป็นอย่างนี้อ้วนแน่นอนครับ ทุกวันเด็กๆเห็นพี่เอ็มกินยาไหมไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ เป็นกำมืออย่างนี้ครับ เด็กๆเคยเห็นครูแปมกินยาไหมครับเป็นกำมือ ใครคิดว่า ชีวิตนี้ ครูครับ คุณครูขาหนูจะไม่กินน้ำกระดูกพรุนอีกเลย พี่เพียรไม่เคยกินเลยครับ พี่เพียรเกิดมาไม่เคยกินเลยครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารสชาติมันเป็นยังไง อันที่สองขนมกรุบกรอบครับ ใครคิดว่าหลีกเลี่ยงที่จะไม่กินมันเลยยกมือขึ้น มันอร่อยนะนัดนะมันแบบ ไม่ได้นะใช่ไหมปังปอน
พวกเลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ เคี้ยวๆกรอบๆทั้งหมดเลยนะ
ที่มันมีผง ที่ทำให้แบบ เราชา นะครับ เอาละ ถ้าคิดว่าทำได้ ถ้าคิดว่าทำได้ ตั้ง คำมั่นสัญญาของเรา พร้อมๆกันได้ไหมครับ ใครพูดพึมพำก็อาจจะเป็นมะเร็งที่ปากที่ลิ้นได้นะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าทำไม่ได้เป็นคนจิตใจอ่อนแอนั่งเฉยๆนิ่งๆไป พูดชื่อตัวเองนะ ข้าพเจ้า เอาใหม่พูดชื่อตัวเองข้าพเจ้าคุณครูแหลม พูดชื่อตัวเอง เอาใหม่ เอาใหม่นะครับอีกทีหนึ่ง ข้าพเจ้า คุณครูแหลม พูดชื่อตัวเองสิพูดชื่อของตัวเองอ่ะ เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเวลาเขาตั้ง คำมั่นสัญญาก็พูดพอพูดก็พูดข้าพเจ้าเอมเนี่ย ข้าพเจ้าปาด ข้าพเจ้าเหนือข้าพเจ้า อะไรครับ พูดชื่อตัวเองเอาใหม่อีกทีหนึ่งพร้อมข้าพเจ้า นะครับขอสัญญาว่า จะไม่ดื่ม
จะไม่ดื่ม
ไม่กิน
ไม่กิน
ขนมกรุบกรอบ
ขนมกรุบกรอบ
และน้ำกระดูกพรุน
และน้ำกระดูกพรุน
ที่ไม่เป็นประโยชน์
ที่ไม่เป็นประโยชน์
กับร่างกาย
กับร่างกาย
อีกต่อไป
อีกต่อไป
ถ้า ข้าพเจ้า พูดชื่อ ผิดคำมั่นสัญญา ขอให้เดินตกบันได สะดุดล้ม3 ขั้นเป็นอย่างน้อย กระดูกหัก
กระดูกหัก
ขาหัก
ขาหัก
เจ็บป่วย
เจ็บป่วย
ต้องนอนโรงพยาบาล
ต้องนอนโรงพยาบาล
พนมมือขึ้น สาธุ
สาธุ
ไม่กินอยู่แล้วสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เจ้านี่เขามา ดูทำความสะอาดดูแลเป็นคนงานที่นี่ดีมากนิสัยดีสุภาพเรียบร้อย แล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาภรรยาของเขาเนี่ยคลอดลูกนะครับคุณครูก็เลยขออนุญาตว่า ให้เขาเนี่ยเอาชื่อของโรงเรียน ที่เรามี ความสุขความเจริญของเรามาเนี่ย17 ปีแล้วชื่อเป็นตั้งชื่อของลูกเขานะครับ ชื่อ เด็กหญิงแหลมคมพนมมือรับศีลรับพรนะขอให้เธอมีความสุขความเจริญนะครับ แข็งแรงแล้วก็ ทั้งเธอและภรรยาลูกของเธอเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนดี นะครับ
ครับผม
นะครับ ตั้งใจนะครับ
ครับ
ทำกิจกรรมนะโอ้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  กับคุณครูพี่เอ็มอยู่นะครับ อ้าวคนนี้เป็นไรครับ ลักบี้มาวิ่งกับคุณแหลมเร็ว เร็วไม่มีกิจกรรมทำก็ตอนนี้เด็กๆกำลัง เรียนรู้สัมผัส ธรรมชาติด้วยการใช้ โผพัสสะนะครับทั้งร่างกายทั้งทุกส่วนนะครับ ในการ เกาะต้นไม้นะครับดู โดนมดแดงหรือปวดเออ
ใครบอกพอแล้วมารวมตรงกลางลูกถ้าใครรู้สึกว่าโอเคแล้วแต่ถ้าใครยังอยากกอดอยู่กอดแป๊บนึงก็ได้นะ
โหน่ารักมากต้นข้าวครับ ต้นข้าวบอกอะไรกับพี่ต้นไม้ครับ
ขอบคุณที่ให้ออกซิเจนให้
อย่าเสียงดังสิเพื่อนเขาฟังอยู่
มีอากาศหายใจแล้วก็
เพื่อนบางคนเขายังกอดอยู่อย่าเพิ่ง
เติบโตให้เป็นที่บังแดดให้
ค่ะ
ค่ะ
ต้นข้าวน่ารักมากไปรวมกับเพื่อนๆได้
สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารเช้าวันนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากโอ้เก่งมาก เนี่ยอาหารเช้าก็เป็นมักกะโรนีนะของโปรดอยู่แล้วใช่ไหมครับ มักกะโรนีแครอทใครชอบกินแครอท กระต่ายใช่ไหม มีเนื้อกระต่ายติดอยู่ด้วยเด็กๆมาเนี่ยกระต่ายเกือบหมดแล้วเลย เอาเลยครับทานเลย
ไม่เป็นไร
นะ
ทำไมผมไม่เห็นมันลดลงเลยอะครับ
มันผลิตลูกเร็วงากระต่ายเนี่ย
อีกอย่างมันสีมันลายเดิม
คนบริการนี่ชื่ออะไรครับ
กระตังครับ
ครับกระตังมารับบริการอะไรครับวันสุดท้ายเนี่ย
ล้างจานครับ
ให้ใครบ้างเนี่ย ล้างกี่รอบแล้วลูก
สองรอบครับ
เหรอครับโอ้โหดูวันนี้บริการให้พี่เพียรเดี๋ยวไปล้างนี่เสร็จแล้วบริการคุณแหลมนะครับ
ครับ
ได้ไหมครับโอ้หนูเป็นคนดีมากเก่งมากครับลูก ปีจิตสาธารณะนะครับเหนือ
เป็นน้องเหนือบริการลุงเยี่ยมมากมา
เนี่ยเหนือป่ะล้างถ้วย
มาแล้ว อันนี้ก่อนนะลูกนะ
นี่ดูที่ดูที่
อันนี้ไปล้างนะลูกนะ
ปึ๊บ
อันน
อ๋ออันนี้
ี้สะอาดแล้ว
สะอาดไปได้ไหมลูก
ได้ไหมลูก
ครับเก่งมากครับ
โอ้เก่งครับ